สวัสดีครับ ก็อยู่กับคุณเบส168นะท่านผู้ชม ลุยหน่อยแล้วกันนะครับ 5กับอะไร5กับ4นะ เป็น6เลยครับ ปิงปองหรือเปล่าท่านผู้ชมไป 2.5K ครับไปเลย มาครับจังหวะนี้ รอดปะเนี่ย ไม่รอดวะ อ่ะ 4K ครับท่านผู้ชม ปิงปองขอยาวๆได้ไหม ปิงปองขอยาวๆได้หรือเปล่าจังหวะนี้ 5กับ5เรา5นะ ขอ5เหมือนกัน โอ้โหลดแต้มมาเป็น4เรียบร้อยเลยวะ แล้วก็ไม้ 4K ด้วยนะเนี่ย อีกทีดิ ย้ำปะ มีกงกับ2นะครับท่านผู้ชม เรา6ด้วย กงกงเข้าไปได้ปะนั่นสวยงามครับท่านผู้ชมอ่ะแยกย้ายก่อน รอชม EP ต่อไปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ